โอ้ นี่เลย เสียงไปใกล้ๆแก้ม โอ้พ่อนา ลอง นี่โอ้โหเกียวปล่อย หัวสว่าง
อ่าเมื่อสักครู่นี้นะครับ ได้รับโทรศัพท์จากคุณแฟนนะครับ ที่เอารถเทสลาไปใช้นะครับ ว่ามีการแจ้งเตือนว่าลมยาง เหลือ ยี่สิบ พี เอส ไอ เท่านั้นนะครับ ก็เลยให้เขาขับประคองไปนะครับ หาที่จอดนะครับ จนตอนนี้ล่าสุดที่อัปเดตมาก็คือลมยางน่าจะเหลือประมาณสัก สิบ พี เอส ไอ เท่านั้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองดูว่าอุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้ในรถเทสลานะครับ ชิ้นไหนที่เราจะได้ใช้ประโยชน์จริงๆเลยในวันนี้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ตัวไหนที่ดีไม่ดียังไงนะครับ แล้วก็ผมจะแก้ไขสถานการณ์อันนี้ยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวไปติดตามชมกัน แต่ว่าก็ไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่ เนื่องจากว่ามันเสียในกรุงเทพนะครับ ร้านปะร้านอะไรมันก็หาค่อนข้างง่ายนะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามแต่ถ้า สมมุติเรามีอุปกรณ์ไว้มันก็น่าจะช่วยได้นะครับทำให้ แก้ปัญหาได้ง่ายขึ้นนะครับ
เคแบนแป๊บเลย เอาลองไปดูว่าทำยังไง นี่ก็คือสถานการณ์จริงเลยได้ใช้ของที่เตรียมไว้หมดแล้ว อันนี้ได้ใช้แน่ๆครับที่สูบลม ไม่ได้สปอนเซอร์ด้วยนะ ถ้าจะสปอนเซอร์ก็บอกนะ เดี๋ยวทำคลิปยาวๆให้เลย ตัวนี้ใช้ดีบอก เลยอันนึงก็นี่เลยแม่แรง อันนี้จริงแผนแรกผมกะว่าเดี๋ยวจะเติมเฉยๆแล้วเดี๋ยววิ่งไปเพราะว่าตรงนี้ร้านปะยางมันไม่ไกลมากครับ แต่ว่า ไหนๆก็แบนละขอลองดูหน่อยว่าแม่แรงมันเข้าได้ไหม นี่มีประโยชน์มากถุงมือเราจะได้ไม่ต้องไปล้างมือบางทีหาที่ล้างมือลำบากใช่ไหมเดี๋ยวทำรถแล้วมันเลอะเลอะก็ สวมถุงมือไว้ก่อน นะครับ ก็อาจจะใช้อย่างไฮโซหน่อยก็ได้แต่นี่ผมใช้อย่างถูกๆเผื่อว่ามันทิ้งได้เลยไม่ต้องไปอะไรมาก เดี๋ยวลองดูเลย เราว่าเข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้นี่ยังไม่ใส่ลูกยางเลยเข้าไม่ได้ แต่วิธีก็คือยังไงเดี๋ยวเราจะลองเติมลมดูก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อย โอ้แล้วผมเอาแบตมาไหมเนี่ยผมดูเอาแบตมาแน่ๆเลย แต่ไม่เป็นไรมันเสียบรถได้ เคไม่ได้เอาแบตมาว่ะโชคดีว่าตัวนี้มันอย่างนี้ครับมันใช้ที่เสียบในรถได้
เดี๋ยว โอเค เออก็เอาที่เสียบในรถออกมา
สถานการณ์จริงเลยนะไม่ต้อง ทำคอนเทนต์เลยนะ โอเค นี้จุดที่เสียบชาร์จของ Tesla นะครับ มันก็มีทั้งข้างหน้าและข้างหลังนะ อันนี้เราคงต้องไปเสียบในกล่อง กล่องที่เท้าแขนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตย้ายนี่ก่อน จุดที่เสียบอยู่ไหนวะ อยู่นี่ อยู่นี่นะครับ เดี๋ยวเปิดเท้าแขนเข้ามามันจะอยู่ตรงนี้นะเห็นไหม ที่เสียบเข้าไปได้เลย ปั๊บ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็มาต่อปลายตรงนี้ อ่ะเสียบเข้าไป เปิดดูติดไหม อ่ะติดปกติครับ นี่เราก็มาถึงตัวเติม ทีเนี้ยเราก็ลุ้นนะว่ามันขึ้นไหม ถ้ามันพอขึ้นบ้าง แล้วอยู่ได้นานเราอาจจะขับไปร้านเติมลมได้เลย แต่ถ้ามันอยู่ไม่ได้ ขึ้นปุ๊บลงเลยทันทีก็ต้องเอาแม่แรงเข้าแล้วก็ถอดล้อออก อาจจะต้องไปร้าน ปะยาง เซตไว้ที่ สี่สี่สิบห้าเลยสี่สิบห้า พี เอส ไอ เริ่มมานิดนึงละเดี๋ยวเครื่องไทย ดูว่าเครื่องร้อนไหมแล้วต้องพักเครื่องไหมนะครับ เออลืมจับเวลาว่าใช้เวลาเท่าไหร่เมื่อกี้น่าจะประมาณสิบโมงสามสิบเอ็ดนาทีนะ ดูว่าใช้เวลากี่นาทีกว่ามันขึ้น มาเยอะแล้วนะตอนนี้แล้ว แล้ว ถ้าดูทรงแบบนี้น่าจะพอวิ่งไปร้านยางไหวเพราะมันไม่ไกลมากเนาะ แต่จะให้ดีตอนมันขึ้นมาแล้วก็เริ่มเตรียมแม่แรงไว้รอเลย อ่าเกือบเข้าได้ได้นิดเดียวตอนนี้กี่ พี เอส ไอ เนี่ยจริงๆอ่ะสิบหก ผมว่ายี่สิบ พี เอส ไอ ก็เข้าได้แล้วแม่แรงอ่ะ โอเคเข้าได้แล้วครับ เข้าได้แล้ว อ่าผมยกช่วยมานิดนึง ไม่ประมาณเกือบเกือบยี่สิบ พี เอส ไอ แม่แรงก็จะเข้าได้นะครับเรายกรอไว้ก่อน
ไหนดูหน่อยผ่านมาครึ่งทางแล้วเครื่องร้อนไหม เฮ้ยไม่ร้อนเลยเครื่องไม่ร้อนเลยนะครับยังใช้ได้ดี สายอาจจะร้อนนิดนึงไม่รู้ว่าร้อนเพราะแดดด้วยเปล่า โอ้นี่ครับโอ้ นี่เลย เสียงไปใกล้ๆแก้ม โอเคงั้น รั่วเร็วอยู่นะเนี่ยรั่วเร็วนะเนี่ยสงสัยวิ่งไม่ได้แล้วผมว่าต้องเอาออกก่อน โอ้ดังเลย อ่าได้ยินเสียงไหม รั่วเร็วครับไปไม่ทันแน่ๆเดี๋ยวลองถอดตะปูนี้แล้วก็ใส่ยางแทงหนอนดู มันมีวิธีหนึ่งหรือเราใช้ตะปูที่เขาแถมมา แต่มุมมันไม่รู้อยู่ป่ะนะเอาเอาลองใช้ตะปูดูก่อนไหมเพราะไม่เคยใช้เหมือนกันนะอันเนี้ยอย่างนี้ครับมันจะเป็นตะปูเคลือบยาง ผมก็ไม่เคยลองนะลองดูว่ามันเป็นไง ไซส์นี้แต่เล็กไปไซส์นี้ดูจากน็อตเมื่อกี้แล้วไม่น่าได้เดี๋ยวดูว่ามีตัวใหญ่ไหม
เสียงดังฟี่เลย
โอเคไซส์นี้น่าจะรอดอยู่ เดี๋ยวลองดูนะว่ารอดไหมนะถ้าไม่รอดก็ต้องแทงหนอนไปด้วยเลย <laughs> ใส่ตะปูเข้าไปอีกลองแม่งหลายๆวิธีเลย เฉยๆบอก บอกเขาเฉยๆ โอ้นี่มันมีไขควงเกลียวปะเนี่ยโอเค นี่ที่มันแถมมาให้มันก็จะงอกแงงนิดนึงนะแต่ไม่รู้ใช้ได้ป่ะเออพอได้อยู่ อ่าทีนี้ประเด็นมันขันขึ้นแล้วมันไม่ขึ้นนะเด็ก ต้องใช้ตัวนี้ดึง
อุ้ย
โอ้ ใหญ่เลยทีนี้ไม่รู้จะเอาอยู่วะนะ ลองดูก่อน
ไหนขอดูตัวเจ้าปัญหาหน่อย
นี่โอ้โหเกียวปล่อย หัวสว่านซะด้วยเดี๋ยวลองแทงหนอนดูนะ เข้าไหนวะ หารูไม่เจอเว้ย อ่ะคว้านรูเข้าไปโอ้โหแตกเยอะสงสัยใช้ไม่ได้แล้วเส้นเนี้ย น่าจะต้องทิ้งอ่ะ นี่มาลุ้นอีกดอกหนึ่งคือไอ้ ไอ้หนอนที่ให้มาเนี่ยมันเสื่อมไหมทาง ผมเลือกอันในในอยู่แต่มันก็ยังดูนิ่มๆอยู่นะน่าจะพอไหวอยู่ ใส่ไงวะ ยัดไงอ่ะ ปุ๊บ เข้าไหม อ่าโอเคใส่มาได้ละครึ่งหนึ่ง แล้วก็ยัดลงไป โอ้ได้ฉีกเยอะโคตรเยอะ
อืม
โอ้ยังไม่หยุดดังเลยอ่ะ เชี่ย เดี๋ยวมันต้องทำไงวะ โอเคครึ่งหนึ่งนะใส่มาสักครึ่งหนึ่งแล้วก็ แทงเข้าไป ฟึบ แล้วก็ดึงออก ให้มันคาไว้อย่างนี้ นะ ให้มันคาไว้ โอ้เดี๋ยวนี้วันนี้แตกเยอะมากอ่ะ ไม่รู้จะอยู่เปล่าอ่ะสงสัยไม่อาจจะไม่อยู่เนี่ย
แต่ไม่ได้ยินเสียงนะ
ก็มันหมดแล้วไงลมอ่ะ อ่าโอเคนี่ลองเติมลมก็รู้ แทงอีกเส้นหนึ่งแล้วอ่ะ ลองดูนะมันไม่อยู่เส้นแรกนะ แทงแม่งอีกเส้นหนึ่งแล้วเดี๋ยวดูว่าเติมไปพอวิ่งวิ่งได้เปล่า เพราะมุมนี่มันโดนไม่งี้มันโดนเฉียงเฉียงสไลด์เข้ามา เฮ้ย ยอมออกอ่ะ มันไม่ออกอ่ะ
มันเสื่อมแล้วป่ะปะ
ไม่อ่ะไอ้นี่มันแน่นเกิน
เหรอ
มันตามออกมาด้วยอ่ะ
มันหนืดชนกันนะ
ไม่ได้เลย ถ้าไม่ได้ก็ยัดหนีเลย ฮึบ ฮึบ
โอเค มา แม่งแตกเยอะมากรอบเนี้ย
อืม
เส้นนี้สงสัยต้องทิ้งเลยแหละ โอเคคัตเตอร์ลืมเอามาใส่ไว้ในกล่องแล้วเอาออกไปนะเดี๋ยวไปใช้แล้วลืมเอากลับเข้ามาแต่พอดีมีมีมีดพี่จอยกับ ตัดให้มันเหลือสั้นนิดนึง
พอไปได้ใช่ไหม
พอไปได้นี่ยี่สิบสี่แล้ว เอาให้ได้สักประมาณสักสี่สิบสี่สิบห้าเลย เพราะไม่รู้ว่ากดลงแล้วมันจะรั่วเร็วแค่ไหนเผื่อไว้ก่อน เครื่องร้อนยังปั๊บสองรอบแล้วเริ่มร้อนละเครื่องร้อนแล้วบอกเลย แต่มันยังยังไม่ได้ร้อนจีนะแต่มันก็เริ่มร้อนร้อนละ เดี๋ยว เราต้องเร็วอ่ะไม่รู้ว่ามันรั่วเร็วแค่ไหนเรารีบเอาแม่แรงลงเก็บขึ้นรถก่อนเลยแล้วก็เดี๋ยวพอเสร็จปุ๊บก็รีบขึ้นรถแล้วขับไปร้านเลยทันที กดเร็วไปหน่อยนึง โอเคสามเก้าพอละเดี๋ยวรีบไปดีกว่าเดี๋ยวโยนไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเก็บ เฮ้ยเหมือนอยู่อ่ะไม่มีเสียงแล้วนะเสียงฟี่ๆหายไปแล้ว เดี๋ยวขับตามมา ตามไม่ได้แล้วเดี๋ยวต้องเอาเดี๋ยวจะสับแม็กพอดีเลยเดี๋ยวจะเอาแม็กที่บ้านชุดใหม่มาใส่ยางแล้วก็เปลี่ยนเลยสี่ล้อจบ มองไม่มีทางเลือกมา มันแตะแก้มก็รู้แล้วแล้วมันฉีกยางมันฉีกแนวเฉียงเฉียงด้วย ป่ายางมากนี่อุดมาได้นี่ก็บุญโหแล้วเนี่ย <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวยังไงอ่ะเราจอดคันนี้ทิ้งไว้นี่แล้วเดี๋ยวเอาแจ๊สกลับไปเอาแม็กมาสี่วงทีนี้เขามียางเปล่า เปลี่ยนจ้าสี่ล้อค่ะอยู่ดียางรั่วโดนสองหมื่นห้าจ้า
แต่ยังอยู่นะ
ก็จะอยู่ก็โอเคนะยัดสองสองงานแต่ทีตอนแรก พี่เขาบอกต้องกลับกลับบ้านแล้วเพราะยางไม่มี ต้องรออีกวันแต่ปรากฏว่าพี่เขาหา ก็เดี๋ยวทิ้งรถไว้เลยยางมาช่วงบ่ายๆ ก็เดี๋ยวกลับไปขนแม็กมาสี่ล้ออยู่ดี เมียพาเสียเงินสองหมื่นห้าใช่ โอเคหลังจากที่เอาแม็กไป ซ่อมมาไว้ก็ได้ใช้แล้ววันนี้นะ
เอาแม็กมาใส่ยางแล้ว เดี๋ยวลงไปดูกันว่าใช้ยางอะไรรอบนี้
ก็ ตอนแรกสั่ง จี ที ตัว Control บี สิบ Plus แต่ว่าเป็นตัวใหม่ที่มีโฟม สั่งเรียบร้อยดิบดีรูดบัตรเรียบร้อยแล้วพอยางมาถึงเป็นตัวไม่มีโฟมทั้งนั้น ก็แต่ว่ารอไม่ได้แล้วไม่งั้นต้องรอสองวันกว่าตัวโฟมจะมาก็ก็เลยเอาตัวเดิมไปตัวเดิมก็พอไหวนะ ดีนะเนี่ยที่ยืนดูลืมใส่ฮับลิงให้ผม จบละเดี๋ยวมาดูกันว่ารอบนี้จะทนแค่ไหน
จากสถานการณ์จริงที่ได้เจอวันนี้นะครับ ก็ทำให้ผมได้รู้ว่าอุปกรณ์ที่ผมได้เตรียมไว้ทั้งหมดนะครับ ก็คือใช้ได้นะครับ แม่แรงนะครับ คีมต่างๆที่ใช้ดึงตะปูหรือว่าแม้กระทั่งตัวหนอนที่ใช้แทง โดยเฉพาะปั๊มลมนะครับเอ่อถ้าเป็นตัวไซส์เนี้ยมันก็จะปั๊มสบายหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าท่านไหนที่อยากจะซื้อตัวเล็กนะครับ ผมบอกว่ามันก็ค่อนข้างจะลำบากนะครับ ในการปั๊มจากยางที่มันแฟบแบบติดพื้นเลยขึ้นไปจนถึงในระดับที่มันขับได้นะครับ อาจจะต้องสูบไป พักไปนะครับ ถ้าเครื่องมันร้อนนะครับ แต่ที่ยังขาดไปก็คือผมอาจจะต้องหากาวที่ใช้ปะยางมาเพิ่มนะครับ เพื่อหล่อลื่นตัวที่ใช้แทงหนอนนะครับ ให้มันมีความลื่นสักนิดนึงนะครับ เมื่อเวลายัดหนอนเข้าไปมันจะได้ดึงขึ้นมาง่ายขึ้นนะครับ อย่างที่เรียนไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ว่าสำหรับคุณผู้หญิงนะครับ ที่ดูแล้วโหมันยากจังเลยไม่ไม่น่าจะทำเองได้นะครับ ก็อย่างน้อยมีอุปกรณ์พกติดรถไว้นะครับ ฉุกเฉินเราก็ยังจะได้หาให้คนอื่นมาช่วยเราทำได้นะครับ เขาจะได้มีอุปกรณ์ในการทำนะครับ โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับชาวเทสลาบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ผมลืมบอกไปว่ารถของผมเองเนี่ยเป็นโมเดล Y Long Range นะครับ แล้วก็ใส่แม็ก สิบเก้า นะครับ แต่ว่าถ้าท่านใดที่เป็นโมเดล สาม นะครับ หรือเป็นโมเดล Y Performance นะครับ ความสูงของตัวรถเนี่ยมันจะต่างกับของผมนะครับ แม่แรงที่ท่านจะเลือกซื้อนะครับ ก็จะต้องเหมาะสมกับความสูงของรถท่าน ต้องพิจารณาตรงจุดนี้ด้วยนะครับ สำหรับท่านที่จองรถ Tesla ไว้แล้วทั้งโมเดล สาม และโมเดล Y นะครับ Tesla Thailand ไม่มีแถมผ้ายางกันเปื้อนให้นะครับ แต่แต่แต่ทางเพจ Tesla Salon ได้จัดเตรียมพรม เอ็กซ์ พี อี ยางดี เข้ารูปเป๊ะทุกชิ้นไว้รอบริการท่านที่จองรถไว้แล้วนะครับ ถ้าหากท่านสนใจติดต่อเข้ามาที่ ไอ ดี ไลน์ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้นะครับ แล้วเราจะจัดส่งให้ท่านในวันรับรถที่พาซิโอ โดยไม่ต้องมัดจำแค่แจ้งชื่อและเบอร์ติดต่อทิ้งไว้นะครับ
ฝากกดติดตามช่องซองซ่าพาเที่ยวด้วยนะคะ